น่าสงสารสุริยานี่พระกุมารได้ทำการเดินทาง เวลานี้ยังอ้อย ออกจากเมืองศรีพิรมนี่จะงมงายพร้อมพี่ชายบุกเข้าป่า แม่น้ามาอภัย เพื่อต้องการสืบดาบกายสิทธิ์แต่ไม่แจ้งจิต ว่าธรรมาท่านนี่นั่นอยู่ไหน นึกถึงพ่อนึกถึงแม่นี่ท้อแท้ใจนึกหน้าใหญ่ลีลาวดี และน้องพี่คงจะคอย เพราะจากเธอมานี่เป็นเวลาหรือ7 เดือนแล้ว
ถูกแล้วแหละครับ7 เดือนเรื่อยแหละเจ้าเดินกันตีนเยียนตึงชนมาแล้ว จิตตึงลูกเต้าหน้าอ่อนแต่บ้านแต่ไม่รู้อยู่กันปั่นหรือป่านนี้
คิดอะไรหน้าเนอะมันจนนี่ตายโอ่ง จนนี่จนเก่งๆหน่อยนะจนไม่ตัง
ผมแม่นนะอย่างตังเลยไม่จนใจ
มันจนหนาเพื่อนกู กินข้าวกับด่านเชียงไม่ใช่น้อยๆกว่าบ้า
มันมึงกินข้าวดันเชียงไม่จับได้อย่างแม่กูทำปลาซากเบื่อแม่งว่ามึง แม่งได้ทักตัวตีกันตัวนวล
ใช่อะ
ตีเล็ดมอกอะ แม่เอ้ยแม่ปอดจัดแล้วแผลเนื้อเหลือน ไม่รู้กินก็ไปเพื่อ
นั่นไม่ทำได้กูเห็นแม่มึงหนังทิมน้ำพริกกับลูนอนั่นน่ะกูชอบ พอทิมสักเลยก็ไม่ติดแขวกใช่ไรแขวกใช่มาบอกไม่พ่อยเขากูเห็น
ใครอ่ะ
แม่มึงปะเน็ต นั่นแหละทีนี้ข้างลุงนุนมกลูกเกลือยาวก็น้อยหนึ่งผอมเหมือน มกวนวนดีตำไทยจุ่มแม่มึงไม่จุ่มเว้นหยิกจมรอบรอบเรือนรอบรอบเรือน ได้จุ่มที่นี่
จุ่มตอนไหน
น้องเดี๋ยวแม่มึงโกงโกงเราใต้น้ำมันอ้าว
ถึงเล่นไม่สู้ป้าเลยเทียน พอแกอาจทำให้ประจืดประจืดแบบนั้นแกให้คุณแกจริง
นี่พอกันทีอ่ะทุกครั้งที่มาพบหน้ากันแล้วต้องมีเรื่องด่าพ่อล้อแม่เล่นกันนะ วันไหนอารมณ์ดีมันก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าวันไหนอารมณ์เราไม่ดีนะบางทีอาจจะถึงกับชกต่อยกันก็ได้ เพราะนั้นเลิกกันทีเรื่องด่าพ่อล้อแม่เล่นกันเนี่ย
แกตายอย่างคนด่าอะไร ถ้าแม่งได้อย่างชัวพอได้ทำน้ำชุบ พูดถึงน้ำชุบแมงดาในจานร้อย นอลงเนียงทามันเลย น้ำชุบแมงดาละมาจีเคยปลาละมาทอดน้ำชุบ ข้าวมีละเท่าไรก็เกลี้ยงถ้าได้ลูกเนียงเอามาจุ่มน้ำชุบ หุงข้าวสักหม้อใหญ่ๆไม่ต้องคอยใครและสุกปั๊บกินปุ๊บ นึกถึงแกงวัวขัวไก่ผัดเผ็ดปลาไหลมาเครื่องในต้มซุป บ้านฉันและไม่มีสักอย่างมีแต่ปลาย่างเอามาทอดน้ำชุบ น้ำชุบถ้าจางให้ดีต้องขวานดีปีมาเคี้ยวดังกรุบกรุบ แต่ได้ก็ ถึงแม้นไม่มีแมงดา ถึงแม้นและไม่มีแมงดาเราใส่เคยปลาแล้วมาทอดน้ำชุบ ถ้าได้จุ่มลีกเนื้ออ่อนกินกับข้าวร้อนๆดีกว่าเพื่อนลักทุบ วันนั้นเหนื่อยไปกินงาน วันนั้นละผมไปกินงานเขายกมาเต็มจานแต่ไม่มีน้ำชุบ มีแต่แกงไก่ว่ามันอีกเนื้อสระมันและผมฉันในจนคุก ยกเหนียวมาตั้งชามใหญ่ เอาเหนียวแล้วมาตั้งชามใหญ่ผมกวาดเข้าไปก็ทุ่มพุงเลยไม่ยุบ เมื่อวานละผมไปตลาดเหนื่อยท้องแทบขาดแต่ทำท่าจะยุบ เห็นเขาผัดหมูชูชีมีแกงกะหรี่แล้วก็มีต้มซุป ยื่นมือแล้วไปลักเนื้อย่างยื่นมือแล้วไปลักเนื้อย่างเจ้าหลานตีผางเจ้าร้านตีผางลงมานอนชักตูบตูบ <laughs> น่ากลัวข้าในเมืองไปลักเนื้อย่างคนนะ ไปใช่อ่ะ ไปเที่ยว นกอีตายเที่ยวมังกร อันนี้ไปเป็นแมงดา <laughs> ชวดอะไรร้อยแมงดา ชวดสอง แต่เดินปวดว่าเม็ดเดิมแต่ว่าอิดเลย แต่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  แต่ แต่ ตั้งแต่หัวอิด ไปจนติดท่าวัง กะรีมีจังล้วนดังๆไม่น้อย เด็กๆแก่ๆแม่ตั้งตาคอยปากเขียวเหมือนหอยมันนั่งคอยผู้ชายสะพานราเมศมีเขตใต้เนื้อกะรีเลือกเฟือตั้งแต่เนื้อจดใต้ วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาขายหน้าธานี ที่หน้าธานี ที่พี่นั่งเฝ้า กะรีแก่เท้าหน้าขาวผิวผ่อง ปัดหน้าถ้าอกสีเต็งมานั่งเป็นเครื่องแฉ่งอยู่ข้างริมคลอง รอยยิ้มมันกัดรอยตดทำมาผมหยุดรถพอเธอตดผมก็มองนมเล็กนมใหญ่นั่งกันเป็นตับ เธอลุกขึ้นรับ ด้วยรอยยิ้มย่อง ชาติเจ้าชู้ประตูยักษ์ ผมขยับไอ้บักเพื่อจะชักงอกมาลอง เลยแกล้งถามตามธรรมดาว่าเดี๋ยวนี้ราคาเท่าไรแล้วน้อง เพลินคุยอยู่กับกะรีเหลือเป็นทองดีและแมงดากลุ่มซอง ไม่พูดจาไว้ท่าอมภูมิในมือพ่อหนุ่มนั่นกลุ่มลูกซองกะรีแถวนี้ไม่คงจะมีเจ้าของลาก่อนนะน้องกะรีน้องใน ตั้งแต่วันนั้น ผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้ากะรีคนไหน เพราะเบื่อรอยยิ้มรักษาหัวใจเพราะโรคหนองในมันติดไปที่ปลายดอยดาลีลาเฮลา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  อย่าทำนมหก นึกขึ้นมาเพื่อนะ
ไม่กูเล่นชูรองเป็นกูก็รองได้แต่กูไม่โอเวอร์
นี่อย่าว่าเพลงในเมืองไทยเพลงนอกก็กูร้องเป็น ไอ้ไร
อามาบีดีกูเท่าได้
พอตะ อยากนกจนลืมตัวแล้วกูเลยมูนี่ตายโอ้ นี่ตอนนี้ตอนเที่ยงวันพวกเรามานั่งสนุกกันหัวเราะต่ออายุกันนะคนเราหัวเราะครั้งหนึ่งก็บอกว่าอายุยืนไปได้7 วัน
ครับ นี่ถ้าสมมติเราหัววันหนึ่ง20 พ้นไม่รู้เท่าใดมันกูหัวไอ้จักอยู่ตรงนั้น
ใช่
ยามตายหาย ก็ใช้เวลาตายมันกินข้าวไม่ได้
อ๋อแม่นละ เจ้ากำเจ้าวัมเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่น หนูนุ้ยมีอะไรดีๆเขาบ้างคุณน่ะ เหนื่อยกระเท่งเขาร้องเพลงแล้ว
ผมเล่นนั่งเล่นได้ได้มั้ง
นั่นแหละที่ไหนนั่ง
เอาเลยไหนนั่ง อย่าเล่นเรื่องกูเล่เร็ววัน เวลาล็อกบอกกันกูได้โอ้ย
อย่าลาเรื่องเลย สัตว์ลูกโง่เดี๋ยวกัน
เล่นเถิดเล่นเถิดไหนนั่งอ๋อ ทำอะไรเล่นตัวอีตาย คาดได้บอกเลยบอกจะปรับ
เครื่องเบิกรุ่ง
เบิกก็จะไม่ใช่รุ่งกูนี่
มันข้าจางวันไม่รู้ติดกี่วันนะ
ติดหลายวันแล้ว เล่นได้แล้วนะนั่งเออ
ภาพแรกนี้จะออกหน้าบอด
บ้า น่ากลัวแต่องบรรยายหน้าบดมันเขาตึง
ออกจากเมืองเลยปึโอ้ยอย่าลำลาบแต่พอดี นั่นไม่โตกะเหลือกะตาก็ได้ทำมือเหลา ในจะก็แต่งตั้งนักรัง หนูทั้งยาวทั้งใหญ่แม่นะ
เมืองอะไรทั้งยาวทั้งใหญ่
มียาไทยปิดปกรกรุมซุ่ม
เจ้าเมืองนั้นขี้ครานจังแต่หู
ยาไทยออกขึ้นดีทั้งสี่มุมเป็นยุ่มยุ่มย่อมย่อมออกขึ้นลมเจ้าเมือง ควายเจ้าเมืองนั้นเป็นใบคล้ายกับหิวขอกะกิ้วมุกกระด้างหนองเออคางกะเลือน
ไร
ลักแล้วเว้ย
ในคลองเมืองป้าทุ่งแท่นรุ่งเรืองในคลองเมืองนับไม่ทุกจนมีลูกซ่องเม็ดโอ้ เมืองป้าทุ่งลูกซ่องเม็ดนะ
วันนี้องค์พระราชาเนี่ย กำลังยังนั่งอยู่ในปลางยาปลาทราด
น่ากลัวเหรอ ถ่ายได้ตะกอนทองกูแถวนี้
ใช่อะ
นั่งรับทองแดงไหนนั่ง
พร้อมด้วยราชินี เอาหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งมาผึ่งดูผึ่งดูแล้วก็คว้างไปเลย
ทำไมอ่ะ
อ่านไม่ออก แล้วก็เอ่ยกับพระนางว่า นี่น้องนางเหย วันนี้พี่นะในครัวเราอดละเหตุแล้วนะ พี่จำเป็นจะต้องเอาเจ้ยเอาโพงไปวิทย์ลูกคลัก
เจ้าเมืองให้สวิตลูกคลักมัน
พระนางยังเอ่ยขึ้นว่าน้องไปด้วยไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้อย่าไปเลยเธอนะ ไปนอกท่องนอกนามันจะติดหลุดลู่ล่า
ไม่ยอมต้องไปด้วย พี่เจ้าช่วยตายไป
ห้ามไม่ฟังเหรอ
ไม่ยอมเด็ดขาดเป็นไงก็เป็นกัน
องค์พระราชาโกรธตาแดงแป๊ด กระโดดกระถองหมอม
ไอ้ยากระโดดกระถองหมอมเลยนะ แล้วพระนางหัวไม่ฟอกโม่งเหรอฮะ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว องค์พระราชาไม่แหลงไหลมาก ช่วยบ้องกัญชาและก็หอที่ยำเรียบร้อยแล้ว กระโดดออกจากวังเขมาขาวสีดำไปแล้ว
แอนแอน
โอ้องค์พระราชาเขมามาบกขี้แม่นะอ๋อ ไม่ติดพอไปเลยแล้ว
นี่ขี้ใครบังอาจมาขวางหน้าข้าแล้วเนี่ยฮะ เจ้าขี้น้อยเจ้าบังอาจเลยเฮ้
ชาวเมืองรบขี้ละเดียน
องค์พระราชาเก้มาบอกขี้แล้วช่วยหนูคันนี้ยิงขี้เสีย
ยิงเลยนะ
พอขี้ชูติดข้ามาลาเลียกมามาเลียพอมาเลียกขี้ตัดเจ้าเมืองแยกมาเลย
อ๋อ ไม่ได้ทำเลย <laughs> พอแล้วพอแล้วพอแล้วเลิกได้แล้วหนังตะลุงพอแล้ว
พอแต่ไหนนั่งเหลือก็จะเมืองแยกมาแล้วพอแล้ว นี่รัดเอาแก่ก้อย เอาแก่ก้อยเอาแก่บาทิ้งนู่นแหละดาวทิ้งนู่นรับ
โอ้พี่กับปักตูได้8 บาท ค่าเครื่องไฟเอาไปตั้ง5 บาทเร็ว
แล้วเรื่องนั้นนะพอผมได้เที่ยวลูกกูครับเรื่องนะ ไม่ยอกกลับไปถึงบ้านเมียแข่งหรือซี่ไอ้แล้วเนี่ย วันก่อนทิ้งแล้วมาเล่นนั่งกลับไปถึงบ้านไม้ตั้งบาทเดียวเมียเอาหน้าบดตอด กินกันแหลมได้ ทีนี้เมียแข่งหรือซี่ได้เหลือขึ้นเลยนั่ง
ติดไว้ก่อนก่อนเอาตัวปีแล้ว
พอเรียบร้อยขนาด ไปเล่ที่น้องสุริยาภูเขาลูกนั้นที่เราไม่เคยไปที่ครับนั่นระยะไม่ไกลเท่าไหร่นะไปเล่ที่น้องไป
เอางั้นเดินทางต่อไปพี่ เมื่อต้องพยายามสืบหาที่ดาบกายสิทธิ์ โดยที่ไม่เคยคิดว่าท่านมาท่านนั้นอยู่ไหน เห็นภูเขาอยู่ข้างหน้าระยะไม่ไกลเดินไปพบป่าไปเจอหน้านางเปลือย